เองมัน
ก่อนเดียวนึงไอเบิดคืน
มินนี่กินข้าวปุ้นนะคะหยวบหยวบมินนี่โอ้โห อร่อยมากเลยแม่ อร่อยจังเลยค่ะหมอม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 ยายก็กินนะคะ
นั่น
ยายใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะยาย
อืมอืม บ่ อีห่ามันเข้มโพดอะเนาะ
โอ้โห มาทางนี้ครับหมอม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 
เหม็นปลาแหลกจังเลย
อืม
อร่อยจังเลย เอ้า วันนี้แล้วก็ปุ่นที่ทาหัว
อันมึงก็เฮ็ดลงสองอันบ่
มินิ
ก้อยปิดลงสองถังบ่
มินิ
ปิดสองครั้งแต่ว่าตกมองไป จะเป็นเท่าคนหรือยังเดี๋ยวปิดไปโหนึงค่อยว่านี่
อย่านะหมอมหมอม
เมื่อวานนี่
หลังสวยก็ยังสวยอยู่ว่าซั่นดอก
หมอม
อืม ดังสวย
มาแล้วครับ มาแล้วกินกระปุ่นเสร็จแล้วครับ ก็มาเลยครับ มานอนไปเอ้ยติดไปเลยครับ ทั่วแม่เลยครับ ทั่วแม่ติดหมดเลยครับ ติดหัวติดผมเงี้ยโดนนะครับ
อืม
โดนโดน โดนแม่เต็มๆครับโอ้โหมัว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 .
นำไปแล้วก็เก็บอยู่นะ